มีแจ้งการด้วนสําหรับปีไม่ลาวปีนี้เนาะหรือว่าสงการ2 0า3ปีนี้ขั้นเทิงเพิ่นมีแจ้งการสร้างกุ้มคนเสี่ยงที่จะเหให้เกิดอันตรายต่อปีใหม่ลาวปีนี้เนาะกุ้มคนที่นึงนั่นก็คือกุ้มคนที่ติดน้กินนอ่ะ กุ้มคนดัอินเนาะก็คือกุ้มคนที่มักติดนี้กินนั่นเองเนาะและกุ้มคนที่่องแห้งอันตรายแห้งหนักเนาะตัวนี้ก็คือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนั่นก็คือกุ้มคนตุดมูกินนั่นเองซึงว่าจะสร้างความเดือดร้อนให้คนที่แบลว่าออกเงินและจ่ายนันเองเนาะและกุ้มคนที่สามนั่นก็คือติดนี้กินแล้วบบจ่ายนั่นเองเนาะเออ แต่ว่าคู้สึกคุณคุณเข้าวตกกูเองบอกให้ระวังเนาะถ้าว่าเห็นสามกุมขนนี้อยู่แถวไดให้แจ้งกับคันถึงหรือว่าแจ้งกับฮางฮานให้เด็ดขาดว่าบอย <c oughs> บอยครับคุณ